Acquaintance be forgot and never brought to mind. Should acquaintance be forgot and auld lang syne? For lang syne, my dear.
ติดลบได้ถึง
อันดับสองของโลก
Kindness for the days of auld lang syne.
ชีวิตจริง มันย้อนกลับมาเริ่มใหม่ไม่ได้นะพี่
เราเลยอยากให้คุณระวัง และเข้าใจความเสี่ยงที่ตามมา ย้อนก่อนแย่ สินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล จากธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย ดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นาน สอง ปี รวมหนี้ให้คุณผ่อนสบาย ชำระเบาๆ ขั้นต่ำเพียง สามเปอร์เซ็นต์ คิดให้ดี เพราะเรื่องเงินไม่ได้ย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ